The first time of Military Muaythai Challenge บรรจุกีฬามวยไทยเข้าสู่ cism ครั้งแรกของโลก และวันนี้ไปอยู่ที่งานการจัดการแข่งขันกีฬามวยไทยทหารโลกค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่ากีฬามวยไทยของเราจะถูกบรรจุลงใน cism เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ โดยงานในครั้งนี้นะคะกองบัญชาการกองทัพไทยร่วมมือกับสมาคมส่งเสริมกีฬาทหารแห่งประเทศไทย และอีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผลักดันกีฬามวยไทย ซึ่งเป็นกีฬาที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย เข้าสู่สหพันธ์กีฬาทหารโลก ซึ่งจะถูกบรรจุในปี 2027 ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่สำคัญสำหรับนักกีฬามวยไทยที่เป็นทหารด้วยค่ะและต้องขอบอกเลยนะคะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของปายที่ได้มีโอกาสมาดูการแข่งขันต่อยมวยด้วยค่ะ ดูครั้งแรกจะธรรมดาก็ไม่ได้ค่ะ เพราะครั้งนี้นะคะ งานจัดขึ้นที่สยามพารากอน ซึ่งมีคนมารับชมเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกำลังพลของทหารเอง และทั้งประชาชนที่เข้ามาดูการต่อยมวยครั้งนี้ค่ะ ที่ตื่นเต้นกว่าการต่อยมวยก็คือการได้ชมพิธีเปิด ที่มีขบวนนักกีฬาจาก 11 ประเทศธงชาติและธงองค์กรต่างๆ เข้าร่วมพิธีค่ะ จะมีทั้งประเทศศรีลังกา อุซเบกิสถาน เบลเยียม ปาเลสไตน์ ตุรกี ซาอุดิอาระเบีย โปแลนด์ คาซัคสถาน อิหร่าน บาห์เรน และประเทศไทยค่ะ และไฮไลท์ที่สำคัญสำหรับงานในวันนี้นะคะ ก็ต้องเป็นการแสดงโชว์ชุดศิลปะแม่ไม้มวยไทย ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ได้ตื่นตาตื่นใจอีกด้วยค่ะ แต่ความตื่นเต้นยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพราะเรามีการแสดงมวยไทยชุดพิเศษจากนักมวยชื่อดังมุมแดงร้อยเอกสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาว และมุมน้ำเงินสิบเอกสุภชัยหมื่นสังหรือซุปเปอร์บอลเป็นโชว์ชุดพิเศษที่เรียกเสียงฮือฮาจากคุณผู้ชมได้มากทีเดียวค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะปายอยากขอให้ทุกคนหันมาสนับสนุนมวยไทยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเรากันเยอะๆนะคะ